ดูดวงจากสีปัสสาวะ เคยสังเกตสีฉี่ของตัวเองไหมครับ จริงๆแล้วสีของฉี่เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับดวงหรอกครับ แต่ว่ามันบอกอะไรเกี่ยวกับสุขภาพของเราได้เพียบเลย ถ้าฉี่ของคุณสีใสๆนะครับ หรือว่าสีเหลืองอ่อน สบายใจได้เลยครับ ร่างกายของคุณชุ่มฉ่ำด้วยน้ำเต็มร้อย แต่ถ้าฉี่ของคุณเนี่ยออกสีเหลืองๆเข้มเหมือนชาเย็นนะครับ ตรงเนี้ยดื่มน้ำน้อยไปแล้วนะครับรีบเติมน้ำด่วนเลย แต่ถ้าฉี่เป็นสีส้มเข้มหรือว่าชมพูแปลกๆ ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ ไปหาหมอซะเลยครับ เพราะว่าอาจจะมีปัญหาสุขภาพที่ต้องดูแลนะครับ แต่ถ้าฉี่ของคุณเนี่ยสีออกคล้ำหรือว่าสีน้ำตาลเข้มตรงนี้นะครับ อย่าชะล่าใจเลยทีเดียว เพราะว่าอาจจะเป็นสัญญาณของตับที่เสียหายอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับ เช็คสีฉี่ของตัวเองอยู่ทุกวัน เพราะว่ามันบ่งบอกถึงสุขภาพได้มากกว่าที่คิดครับ ถ้าชอบทริคสนุกๆแบบนี้
Okay.
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้นะครับมีไลฟ์สดให้คำปรึกษาทุกวันเวลาสามทุ่มครึ่ง อย่าลืมมาดูกันนะครับ คือที่นี่มีทีมงานที่ผ่านการอบรมคอยดูแลจนกว่าจะเห็นผล เหมือนโค้ชสุขภาพส่วนตัว
Okay.
กดซื้อที่ตะกร้าด้านล่าง หรือทักแชทที่ช่องมาได้เลยครับ